นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะลูกขอเคารพนอบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะขอกราบอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์พรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพบบุปการีผู้มีพระคุณต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏสงสารที่เคารพ ทุกๆท่านทุกๆพระองค์ ขอกราบสวัสดีพี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสารที่รักและเคารพทุกๆท่านขอรับ กล่าวกระผมเกาะพ่อพราหมณ์ วันนี้ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคย ขอโอกาสมา บอกกล่าวเล่าขานเกี่ยวกับเรื่องของมหาภัยพิบัติโลกยุคโลกาภิวัตน์ณปัจจุบันนี้ ว่าเหตุการณ์ที่มันเป็นอยู่ณปัจจุบันและเหตุการณ์ที่มันจะเป็นไปในอนาคตนั้นมันจะเป็นไปเช่นไร ในสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดนั้นพ่อพราหมณ์ก็ ไม่ได้กำหนดเฉพาะเจาะจงไปว่าสิ่งที่พ่อพราหมณ์พูดนั้นมันจะเป็นจริงอย่างที่พ่อพราหมณ์พูดพ่อพราหมณ์ได้ยินได้ฟังมาก็ มาเล่าสู่กันฟังต่อไป ส่วนพูดไปแล้วท่านจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้มันเป็นสิทธิเสรีภาพของทุกท่านนั่นแหละนะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วนี่ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องว่า ยุคณปัจจุบันนี้ ที่เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นทั่วทั้งโลก ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมก็ดีไม่ว่าจะเป็นพายุก็ดี ไม่ว่าจะเป็นฟ้าผ่าก็ดีไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวไฟไหม้ก็ดีหรือโรคระบาดก็ดี ทุกสิ่งทุกอย่างทุกด้านทุกๆประการนั่นมันเป็นเรื่องของ วิบากกรรมของชาวโลก วิบากกรรมของชาวโลกที่ชาวโลกกระทำเองก็ดี หรือว่าวิบากกรรมคือผลของกรรมที่ชาวโลกกระทำรวมๆกันแล้ว เหตุแห่งกรรมบันดาลให้ เหตุมันเป็นไปเช่นนั้นณปัจจุบันนี้ พ่อพราหมณ์เองเห็นเหตุการณ์ทั้งหลายเหล่านั้นตามที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ เล่าให้ลูกหลานฟังพ่อพราหมณ์ก็รู้สึกว่ามีความเป็นห่วงเป็นใย แก่เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกที่รักทั้งหลาย อันมีชะตากรรมเดียวกันนั่นคือเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย รักสุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครในโลกเลยที่จะเรียกร้องหาความทุกข์ทุกคนในโลกเรียกร้องหาแต่ความสุขสำราญกันทั้งนั้น แต่สิ่งที่เราประสบพบเจอเจอกันทุกผู้ชีวิตทุกผู้โตตนนั้นเราไม่สามารถที่จะหลีกลี่หนีพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายไปได้เลย นี่คือสัจธรรมความเป็นจริงของชาวโลก องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงได้ตรัสรู้เห็น เหตุผลต้นกรรมต่างๆเหล่านี้ เห็น ทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นหนทางแห่งการดับทุกข์และเห็นการดับทุกข์ได้ในที่สุด จึงมาบอกกล่าวเล่าขานแก่ จึงมาตรัสรู้ธรรมสั่งสอนแก่ลูกหลานพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน ยุคปัจจุบันนี้นั้นเป็นพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งขึ้นชื่อว่ายุคกึ่งพุทธกาลพอดี เกี่ยวกับเรื่องของมหาภัยพิบัติล้างโลกนั้นตามที่ พ่อแม่หรือครูบาอาจารย์ท่านผู้ทรงศีลทรงธรรมผู้ทรงฌานสมาบัติผู้ทรงอภิญญา ทุกๆท่านทุกๆพระองค์จะเป็นคุณครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีจะเป็นครูบาอาจารย์ผู้ รักษาศีลรักษาธรรมผู้เป็นฆราวาสแล้วท่านสามารถมองเห็นเหตุการณ์ ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันทั้งอนาคตก็ดี ได้มาเล่าให้กับลูกหลานฟัง พอพราหมณ์เองได้ฟังดังนั้นก็เลยเกิดความเชื่ออย่างสนิทใจว่าเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้เล่าให้ลูกหลานฟังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่แท้ ในยุคปัจจุบันนี้ นับตั้งแต่กลางปีหกสามเป็นต้นไปเหมือนที่พ่อพราหมณ์ได้บอกคือกลางปีหกสามก็ตั้งแต่เดือนมิถุนาเป็นต้นไป ยาวเลย หกสาม หกสี่ หกห้า หกหกนู่นน่ะจะสงบก็ปลายปีหกหกอ่ะแต่ว่าสงบก็ไม่ใช่ว่าสงบแบบเรียบร้อยราบเรียบนะ <laughs> หมายถึงหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์เนี่ยก็ยังมีล้างกันอยู่ เนี่ยเป็นเรียกว่าระบบกรรมล้างโลก ระบบกรรมทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ต้องไปโทษใครหรอกมันเป็นเกิดจากน้ำมือมนุษย์นะ น้ำมือมนุษย์เนี่ยมันหมายความว่า ไอ้กรรมที่มันไม่ดีทั้งหลายมันก็คือกรรมที่เป็นบาปที่เป็นอกุศลกรรมทั้งหลายใช่ไหมครับ เช่นการผิดศีลการผิดธรรมการไม่รักษาศีล ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนั่นแหละที่ว่ามาเนี่ยที่เรียกว่าเป็นอำนาจฝ่ายอธรรม อำนาจฝ่ายมารอำนาจฝ่ายอธรรมคืออำนาจที่มันไม่เป็นธรรมอำนาจฝ่ายมารคืออำนาจแห่งความเลวร้ายความชั่วร้ายที่มันขัดขวางและทำลายความดีความงามความเจริญทุกๆอย่าง เรื่องนี้มันมีมาในอดีตโอ้ยอย่าว่าแต่เป็นพันๆปีเลย ยุคไหนสมัยไหนก็มีเนี่ย ยุคนี้ยุคต้นกัปเนี่ย ก็มีมาตลอดนั่นแหละนะฮะ เพราะว่าอะไรถึงเป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมาบนโลกมนุษย์ใบนี้นั้นยุคต้นกัปนู้นตั้งแต่ที่ยังไม่ได้มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาตรัสรู้ใช่ไหมองค์พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มาสี่พระองค์แล้วใช่ไหมฮะองค์พระกะกุสันโธคือองค์พระที่หนึ่งองค์พระโกมนาคมคือองค์พระองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่สององค์พระพุทธกัสสปหรือกัสสปะพุทธเจ้าเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สามยุคพุทธันดรนี้เป็นยุคพระศาสนาของพระศาสดา องค์สมเด็จพ่อพระสมณโคดม ซึ่งพวกเราทั้งหลาย มักจะเรียกพระองค์ท่านว่าสมเด็จพ่อองค์ปัจจุบัน นะยุคนี้ยังเป็นยุคพระศาสนาขององค์สมเด็จพ่อองค์ปัจจุบัน ไม่ใช่ยุคศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรอย่างที่หลายๆท่าน ได้มีความเข้าใจ แล้วก็ได้พูดกล่าวออกไปต่างๆนานาในทางที่มันบิดเบือนผิดเพี้ยนแต่งเติมผิดพลาดจากความเป็นจริง ซึ่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย ถึงแม้ เราอาจจะไม่ได้เจตนา เราอาจจะหวังดีเราอาจจะปรารถนาดีแต่เนื่องจากว่าเราไม่ได้มีความศึกษามาอย่างถ่องแท้ นะเกี่ยวกับเรื่องของอารยพุทธประเพณีของพุทธวงศ์เนี่ยท่านจะสืบทอด ประเพณีแห่งพุทธวงศ์กันอย่างไรบางทีมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาซึ่งไม่ได้มาทำหน้าที่นั้นก็เคลมกันไปหมดแล้ว <laughs> ใช่ไหมฮะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยและที่สำคัญนะณปัจจุบันนี้เนี่ยพ่อพราหมณ์ก็กล่าวฮะ สิ่งที่พ่อพราหมณ์กล่าวเนี่ยพ่อพราหมณ์บอกแล้วตั้งแต่ต้นนะแล้วก็บอกมาทุกๆคลิปเลยว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นการแสดงความคิดเห็นคิดเห็นคือทัศนะนะนะฮะทัศนะก็เหมือนกับที่ชาวโลกเขามีความคิดเห็นต่างๆนานาอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้เนี่ยมันเป็นความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์เองเป็นการส่วนตัวเป็นการเฉพาะองค์นะฮะ ส่วนท่านใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็แล้วแต่ท่านทั้งหลายจะพิจารณาเองนะฮะ ยุคนี้เนี่ยเป็นยุคของสมเด็จพ่อ พระพุทธสมณโคดมพุทธเจ้านะฮะ เป็นสมเด็จพ่อหรือองค์สมเด็จพระองค์ปัจจุบันนะฮะยืนยันว่าไม่ใช่ยุคศาสนาขององค์สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้านะฮะ สมเด็จพระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้าเนี่ยจะมาอุบัติขึ้นและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในโลกนี้นับอีกเป็นล้านกว่าปีนะฮะ ล้านกว่าปีนะล้านกว่าปีของเมืองมนุษย์เนี่ย นะฮะไม่ใช่ว่าเป็นยุคนี้ ยุคพระศาสนาขององค์สมเด็จพระองค์ปัจจุบันเนี่ยจะมีอายุครบถึง ห้าพัน ปี แต่ณปัจจุบันนี้มันเป็นช่วงกึ่งพุทธกาลเนี่ยกึ่งพุทธกาลมันจะมีการเปลี่ยนยุค มันจะมีการเปลี่ยนยุคคำว่าเปลี่ยนยุคในที่นี้หมายถึงว่า องค์มหาโพธิสัตว์ที่จะได้ตรัสรู้ องค์ต่อไป คือองค์พระเมตไตรโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะมาทำหน้าที่สืบทอดหน้าที่ของพุทธวงศ์ตามอริยพุทธประเพณีของหน่อพุทธางกูลนะพูดง่ายๆท่านไม่ได้มาตรัสรู้ท่านก็มาเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละนะฮะ มนุษย์ธรรมดาชาวโลกเขาเป็นเช่นไรก็เป็นเช่นนั้นนั่นแหละนะฮะ อย่างอย่างสมมุติว่าท่านมาเกิดเป็นชาวไทยอ่ะก็ชาวไทยเป็นเช่นไรท่านก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละนะฮะ อย่าไปมโนว่าเฮ้ยท่านจะต้องเป็นอย่างนั้นท่านจะต้องเป็นอย่างนี้ท่านจะอู้ท่านจะต้องร่ำรวยท่านจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์อู้ท่านจะต้องเป็นพราหมณ์อู้ท่านจะต้องเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอู้ท่านจะต้องเป็นนู่นเป็นนี่คือพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านจะเกิดเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ท่านจะเกิดก่อนที่ท่านจะมาเนี่ยท่านก็ได้พิจารณาบิดามารดาชาติตระกูลแล้วว่าท่านจะเกิดในยุคนั้นเนี่ยท่านจะควรจะเกิดไปในตระกูลไหนเขตไหนพื้นที่ใด เพื่อที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้กับท่านเนี่ยได้ทำหน้าที่ให้ครบถ้วนนะฮะ พระโพธิสัตว์เนี่ยไม่ได้เกิดมาเล่นๆนะเกิดมาเพื่อเห็นทุกข์เห็นโทษนะฮะ เห็นทุกข์เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดนะแล้วเอาความเห็นทุกข์เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดนั้นเนี่ย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านทรงได้สั่งสอนเอาไว้เนี่ยมาบอกแก่ชาวโลกต่อไปนะ เอามากล่าวถึงเรื่องของยุค เปลี่ยนผ่านนะ ยุคเปลี่ยนผ่านนี้ก็ได้กล่าวไปแล้วแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องกล่าวให้ฟังว่า ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนยุคนั้นน่ะมันจะต้องเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้าง นะ มันมีความคาบเกี่ยวเนื่องกับยุครัชกาลองค์ปัจจุบัน ยุครัชกาลองค์ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุครัชกาลในหลวงรัชกาลที่สิบใช่ไหมฮะซึ่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั่วทั้งประเทศไทยตั้งแต่สมัยอดีตรัชกาลที่หนึ่งมาแล้วนะฮะ ท่านได้ มีการทำนายเอาไว้ทำนายเอาไว้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะฮะใช่ไหมฮะแล้วก็รัชกาลที่หนึ่งก็ได้ทำนายเอาไว้นะฮะยุคนี้คือยุครัชกาลที่สิบยุคศรีวิไล แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้ตรัสบอกกับลูกหลานเอาไว้อย่างชัดเจน ว่ายุคศรีวิไลไม่ใช่ว่ารัชกาลที่สิบท่านขึ้น ครองราชย์ปุ๊บมันจะศรีวิไลปั๊บมันไม่ใช่อย่างนั้น ท่านบอกว่าท่านจะต้องครองราชย์ไปจนถึง ครึ่งหนึ่งกัน หมายหมายถึงว่าสมมติท่านครองราชย์เนี่ย สามสิบปี ก็ก็แสดงว่าท่านต้องครองราชย์ไปจนถึงครบสิบห้าปีเมื่อครบสิบห้าปีปุ๊บนั่นแหละยุคศรีวิไลมันจึงจะบังเกิดนะฮะ ยุคนี้ขอยืนยันว่าเป็นกาลียุค กาลียุค คำว่ากาลีก็คือมีแต่ความ เสื่อมใช่ไหมมีแต่ความเสื่อมมีแต่ความไม่ดีมีแต่ความไม่งามมีแต่อำนาจแห่งความอธรรมมารยา เลวร้าย ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ท่านเห็นไหม ท่านถ้าท่านมีจิตใจที่เที่ยงธรรมท่านมองไปที่ไหนท่านดู YouTube มันก็เห็นทั่วกันทั้งโลกแล้วใช่ไหมฮะ เห็นทั่วทั้งโลกว่ามันกาลียุคจริงๆมันไม่ใช่ว่าธรรมดา นะฮะแต่ในแต่ละแต่ในผู้นำแต่ละประเทศแต่ละประเทศทั่วทั้งโลกเนี่ยนะฮะด้วยอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งมารหมายถึงว่าเป็นอำนาจฝ่ายต่ำที่เข้าสิงจิตสิงใจทำให้เป็นมิจฉาทิฏฐิอ่ะ คือพูดง่ายๆไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในธรรมน่ะไม่รักษาศีลห้าไม่รักษากรรมบทสิบไม่มีศีลไม่มีธรรมนะฮะไม่มีหิริไม่มีโอตปะไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปไม่มีความละอายต่อบาปทำบาปทำกรรมสารพัดสารพันสารเพทำเองไม่พอมาแนะนำประชาชนให้สนับสนุนประชาชนให้ประชาชนทำในสิ่งที่มันเสื่อมมันซามมันโทรมมันทรุดแล้วก็มันเป็นการทำลายคุณค่าของความเป็นมนุษย์และการทำลายเป็นการทำลายคุณค่าของความเป็นคนทำลายคุณค่าของความสงบสุขสันติสุขสันติภาพทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลด้วยอำนาจแห่งอธรรม ถามว่าเขาทำยังไงนี่แหละเริ่มต้นจากว่าสงครามน้ำลายนี่แหละนะฮะ มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นทั่วทั้งโลกนะฮะ แล้วก็ทั่วทั้งโลกนี่ท่านดูไปเถอะท่านมองเอาท่านเอาใจมองไปนะอันนี้พูดตามความเป็นจริงนะ คือ มันจะหาคนที่รักษาศีลครบตามสถานะนี้ทั่วทั้งโลกเนี่ยนะในแต่ละประเทศมันจะมีกันกี่คน ใช่ไหมฮะในเมื่อมันไม่มีศีลนะในเมื่อมันไม่มีศีลตามสถานะแล้วท่านคิดว่าเขาจะพูดจริงเหรอ ใช่ไหมฮะอำนาจแห่งมารเนี่ยไม่มีทางหรอกที่ที่อาจจะเอาความจริงมาพูดใช่ไหมฮะ ในแต่ละแต่ละประเทศเขาก็จะมีการตั้งอ่ะจะหมายถึงว่าเขาก็จะจัดตั้งกองของเขามาใช่ไหมฮะเขาแนะนำกันเขาส่งเสริมกันเขาเสี่ยมกันเขาสอนกันเขาอะไรกันมาเฮ้ยต้องพูดอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมฮะ ก็พูดก็มีแต่พูดแต่ในสิ่งที่มันไม่ไม่ตรงต่อความเป็นจริงนะ พูดผิดเป็นถูกพูดถูกเป็นผิดพูดกลับกลอกพูดหลอกลวงฮะพูดโกหกอย่างเงี้ย พูดคำหยาบ <laughs> ใช่ไหมพูดส่อเสียดเนี่ยยุให้รำตามให้รั่วพูดแต่สิ่งที่เพ้อเจ้อเลวไหลไร้สาระมันเป็นอย่างนี้มานานไม่รู้กี่พันปีแล้วท่านเอ้ย เพียงแต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคกึ่งพุทธกาลไงแล้วมันก็เลยเห็นชัดเจนอย่างที่สุดไม่รู้จะชัดขนาดไหนแล้วนะ ถ้าพวกท่านที่รักความเป็นธรรมรักความชอบธรรมทั้งหลายพวกท่านไม่ออกมาพูดอ่ะไม่ออกมาแสดงตนแสดงตัวไม่ออกมาพูดไม่ออกมาเรียกร้อง คำว่าเรียกร้องในที่นี้ไม่ใช่ว่าจะไปทำอะไรเขานะไม่ใช่นี่แหละมาเป็นกระบอกเสียงให้กับพระพุทธเจ้านั่นแหละ ผมก็ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรเพียงแต่ว่าพ่อพราหมณ์ออกมาพูดเนี่ยพ่อพราหมณ์พูดด้วย <laughs> พูดเหมือนเดิมพูดด้วยความปรารถนาดีด้วยความหวังดีจริงๆแต่ว่าเนื้อหาที่มันพูดเนี่ยความจริงมันคือเป็นเช่นนี้ไง มันจึงเลยมีความจำเป็นที่จะต้องพูดความจริงให้ท่านเข้าใจ นะฮะเข้าใจว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นหมดทั่วทั้งโลกนะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแค่ธรรมดา ด้วยเหตุดังนี้นี่แหละ วิบากกรรมคือผลแห่งการกระทำของชาวโลกนั่นแหละ อาจจะไม่ทุกคนแต่พูดคำว่ารวมๆใช่ไหมเราก็ไม่พูดว่าคนไหนหรอกเพราะว่าถ้าพูดไปดิมันจะกระทบกระทั่งกันใช่ไหมก็แค่พูดรวมๆว่ามันเป็นวิบากกรรมที่ชาวโลกส่วนหนึ่ง กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในโลกนี้เขาทำกันมานานแสนนานแล้ว เป็นพันปีเป็นหลายพันปีจนถึงมาสุกงอมในยุคกึ่งพุทธกาลพอดีเลยเนี่ยระบบกรรมเขาจึงจัดทัพจัดกำลังเพื่อล้างโลก ฮะท่านคิดว่ามันจะจบแค่นี้เหรอมันไม่มีทางจบนะฮะหมายถึงภัยธรรมชาติ ยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยคือภัยธรรมชาติณปัจจุบันนี้นะฮะมันไม่ได้จบเพียงแค่นี้นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้น เข้าใจไหมฮะ อันนี้เป็นความคิดเห็นของพ่อพราหมณ์นะพ่อพราหมณ์คิดว่าเป็นเช่นนั้นพ่อพราหมณ์ก็พูดไปตามความเป็นจริงเช่นนี้แหละจริงจากหัวใจนะ เออเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นจริงหรือไม่ก็ดูกันเอาเองนะฮะ ท่านมองดูไปเถอะ ว่ามันเป็นไงณปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้นี่ที่ที่พ่อพราหมณ์กำลังอัดคลิปอยู่เนี้ยพี่พราหมณ์อัดคลิปช่วงประมาณ เลยกลางเดือนกันยายนปีหกสามมาแล้ว ท่านทั้งหลายก็มองดูเอาเถอะว่า โลกณปัจจุบันนี้ขณะนี้เนี่ยช่วงเดือนกันยายนเนี่ยว่าสถานการณ์โลกเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้างแล้วตอนนี้ใช่ไหมฮะ ท่านมองดูสิน้ำท่วม ทั่วเกือบทั่วทั้งโลกใช่ไหมฮะ ไฟไหม้อย่างเงี้ย หรือธรรมชาติที่มันแปรปรวนที่มันผิดผิดเพี้ยนเนี่ย หนักกันทั่วทั้งโลกเลยใช่ไหมฮะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ ที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดว่าให้ร้ายใครให้อะไรใครแต่พูดเพื่ออยากที่จะให้ เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงและหาทางหนีทีไล่ รวมกับสกิดและก็ปรามสำหรับคนที่กระทำร้ายทำลายโลกอ่ะ ทำร้ายทำลายชาวโลกอ่ะ นะ ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยให้หยุดการกระทำเถอะเพราะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยตายหมดทั้งโลกเลยนะครับผมจะบอกให้ ไม่มีใครเหลือรอดสักคนหรอกผลสุดท้ายก็ต้องตายกันหมดเพราะฉะนั้นจะเบียดเบียนกันทำไม จะอยากได้ทำไมไอ้ลาภยศสรรเสริญ หรือทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองทั้งหลายที่มันไม่ได้มาด้วยความสุจริตเนี่ย ที่มันไม่ได้มาด้วยความเป็นสัมมาอาชีพอ่ะอยากจะได้กันไปทำไมอ่ะมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยผลสุดท้ายก็พังพินาศหมดทั้งโลกอ่ะท่านก็ดูเอาเถอะ นะฮะ โลกนี้มองตรงไหนอ่ะท่านมองดูไปสิมีตรงไหน ในโลกบ้างอ่ะ ที่คนที่มีหน้าที่ในการ บริหารราชการแผ่นดินอ่ะที่มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงเที่ยงธรรมถูกธรรมอ่ะเป็นธรรมอ่ะแล้วก็ซื่อสัตย์สุจริตจริงๆอ่ะท่านคิดว่ามีเหรอ มองดูไปแล้วไม่มีเลยทั่วทั้งโลกนี้นะ ไม่มีเลยจริงๆประเทศที่ดีที่สุดในโลกนี้ณขณะนี้มีอยู่ประเทศเดียวคือประเทศภูฏาน นั่นแหละ พระมหากษัตริย์กับพระราชินีท่านท่านประเทศเล็กๆใช่ไหมมีประชากรแค่สองล้านกว่าคนเนี่ยท่านก็เลยไม่เป็นประเทศที่ถูกไอ้พวกมารร้ายทั้งหลายมันมันแบบเป็นเป้าโจมตีเท่าไหร่พอประเทศที่เล็กๆมีประชากรแค่นั้นน่ะไอ้ผลประโยชน์ในประเทศนั้นๆมันไม่เยอะนะไอ้พวกมารทั้งหลายมันก็เก็บเอาไว้ที่หลังอะ ใช่ไหมฮะ แต่ก็คงคงคงไม่เป็นไรประเทศประเทศประเทศภูฏานคงไม่เป็นไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าประเทศอื่นทั่วทั้งโลกเนี่ยโดยเฉพาะเขตในประเทศพระพุทธศาสนาเนี่ยจะต้องล้างกันฮะ มันเกิดจากกรรมของมนุษย์นี่แหละไม่ต้องไปโทษใคร คนคนที่ไม่ได้ทำก็ไม่ต้องร้อนตัวนะครับ เพียงแต่กระผมก็มาพูดบอกกล่าวเพื่อจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจเอาไว้ว่า ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยมันควรจะทำตัวอย่างไรใช่ไหมฮะเอา กลับมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน เหตุการณ์ปัจจุบันนี่ท่านมองไปเนี่ยท่านคิดเห็นเป็นยังไง ท่านคิดเคยเห็นเหรือว่าอะไรมันเกิดขึ้นแบบนี้ในโลกอ่ะ พูดรวมๆอ่ะน้ำท่วมเกือบทั่วทั้งโลกท่านเคยเห็นเหรอ ประเทศที่เป็นทะเลทรายที่น้ำไม่เคยฝนไม่เคยผ่านไปไม่เคยอะไรไปเลยเนี่ย ทะเลทรายณปัจจุบันนี้กลายเป็นทะเลสาบฮะ ทะเลทรายณปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นในแหล่งฝนตกฝนตกตกแล้วก็มีลูกคงลูกเห็บไปตกเยอะแยะมากมาย ท่านเคยเห็นอย่างนี้ไหม ไอ้ประเทศที่เป็นขั้วโลกนงขั้วโลกเหนือแถวกรีนลงกรีนแลนด์ท่านเห็นไหม เนื่องจากว่าความร้อนของโลกมันร้อนแรงมากๆทำไมมันถึงร้อนแรงมากๆมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์นี่แหละ ไอ้พวกตัดไม้ทำลายป่าไอ้พวกเผาปงเผาป่าอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านนะ ป่าที่ถูกทำลายไปณปัจจุบันนี้ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันเนี่ย สมัยก่อนๆที่ยุคองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านอยู่นะ คนยังไม่เยอะขนาดนี้ใช่ไหมฮะทีนี้พอประชากรมันมากขึ้นมากขึ้นไอ้คนก็ถางถางปงถางป่าถางอะไรเพื่อที่จะทำมาหากินสร้างที่อยู่ที่อาศัยไปเรื่อยๆๆๆๆจนเป็นพันปีสองพันกว่าปีใช่ไหมฮะจนถึงปัจจุบันนี้ป่าในโลกนี้มันเหลืออยู่ แค่ไม่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะ แล้วยิ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเห็นไหม ไอ้คนเผาป่าไอ้คนเผาทั่วทั้งโลกเนี่ยมันทำทำไม เอาใจอะไรมาคิดนะ ฮะ มันมันมันมีประโยชน์ตรงไหนกับการที่คุณเผาอะเผาแล้วมันก็ทำลาย คือทำลายตัวเองด้วยไม่ใช่ทำลายแค่ประเทศนั้นๆนะ คุณอยู่ในโลกใบนี้แล้วคุณคิดหรือว่าคุณจะรอด สมมติป่าทั้งหมดในโลกนี่ถูกเผาหมดถูกทำลายหมดนะเฮี้ยนเตียนหมดนะเอาคุณลองคิดดูดิ แล้วในโลกนี้มันมีแต่อะไรอะมีแต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากความร้อนจากการเผาไหม้จากอุตสาหกรรมจากควันรถจากควันอะไรทั้งหลายแหล่ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงอะที่เกิดจาก หุงตรงหุงต้มเขาจุดไฟกันทุกวันนะทุกวี่ทุกวันเอาแค่นี้ ท่านรู้ไหมว่าชั้นบรรยากาศโลกนะที่มันเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ได้เนี่ยนะ มันเป็นเกราะป้องกันเนี่ยมันเป็นก๊าซออกซิเจนนะมันเกิดจาก ไอ ของ ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีทั้งหลาย มันมันจะเป็นเกราะป้องกันโลกเพื่อที่จะ ไม่ให้แสงแดดหรือไม่ให้สิ่งที่มันร้ายๆมันเป็นอันตรายเนี่ยมันมันเข้ามาในชั้นบรรยากาศโลกเพื่อที่จะมาทำลายชาวโลกใช่ไหมฮะ อันนี้ผมขอยืนยันย้ำนะว่าคนที่ไม่ได้มีพฤติกรรมเช่นนั้นน่ะท่านก็ไม่ต้องมาร้อนตัว เลยแต่ท่านควรที่จะมีความคิดเห็นอย่างที่ผมเห็นนะควรที่จะมา ช่วยกันว่า เออช่วยกันระแวดระวังช่วยกันพูดช่วยกันอะไรนี่แหละประนามไอ้พวกต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เผาแค่ คุณคุณคิดเหรอว่าไฟไหม้ทั่วทั้งโลกเนี่ยเอาที่มันไหม้หมดเนี่ยทุกปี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 เมื่อก่อนมันไม่รุนแรงนะเมื่อก่อนมันก็เออมันก็ไหม้บ้างไม่ไหม้บ้างแค่ชาวบ้านชาวอะไรธรรมดาใช่ไหมล่ะแต่ช่วงยุคนี้เนี่ย มันไหม้แบบมันโคตรของความผิดปกติใช่ไหมฮะ ถึงแม้นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่า คือรังสีความร้อนมันแผ่เข้ามาในโลก เออมันทำให้จุดติดบ้างอะไรบ้างถึงเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นฟ้าพงฟ้าผ่าบ้างอะไรบ้าง มันส่วนน้อยมากไอ้ที่พูดมาเนี่ยไม่ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยผมจะบอกให้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงอ่ะไฟที่มันไหม้หมดทั่วทั้งโลกเนี่ยมันเกิดจากน้ำมือมนุษย์ มนุษย์เหล่านี้ต้องเรียกเขาว่า <laughs> เรียกว่าอะไรอ่ะ ฮะ ต้องแยกออกเป็นสองฝั่งนะคือฝั่งอำนาจแห่งธรรมกับอำนาจแห่งอธรรม ฝ่ายเทพกับฝ่ายมารใช่ไหมฮะประมาณอย่างนั้นนะ <laughs> ข้างบนเขาก็แยกอย่างนี้นะ ฝ่ายฝ่ายธรรมฝ่ายเทพก็คือฝ่ายที่ สร้างสรรค์ความดีความงามความเจริญ ความที่รักษาศีลรักษาธรรมรักษาป่ารักษาธรรมชาติที่ปลูกต้นมงต้นไม้ที่ทำโลกช่วยโลกให้มันดีให้มันงามเนี่ยต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมฮะเป็นฝ่ายธรรม ส่วนฝ่ายมารฝ่ายอธรรมเนี่ยไอ้พวกทำลายไงฮะทำลายทุกอย่างนั่นแหละทีนี้ท่านลองคิดดูพอป่ามันถูกเผาทำลายเนี่ยขณะนี้นะ ท่านไปดูข่าวเหอะที่สหรัฐอเมริการัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ย ที่มันถูกเผามาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากี่เดือนมาแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ตายไปไม่รู้กี่สิบคนแล้วแล้วบ้านเรือนที่ถูกไฟไหม้เนี่ย เพราะว่าการเผาป่าเนี่ยนะฮะพ่อพราหมณ์ไม่เชื่อหรอกว่ามันเกิดจากธรรมชาติพ่อพราหมณ์ไม่เชื่อเด็ดขาด ไม่รู้ว่าหมดไปกี่พันกี่หมื่นกี่แสนหลังคาเรือนแล้วก็ไม่รู้ แล้วแถบบราซิลอีกป่าอเมซอนท่านเห็นไหมป่าอเมซอนมันเป็นปอดใหญ่ของโลกอ่ะเป็นป่าผืนเดียวที่มันยังมีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลกอ่ะ แล้วมันทำให้อากาศของโลกเนี่ยมันบริสุทธิ์นะฮะ แล้วมันพอพวกหมู่มารเนี่ยมันเข้าไปซึมแทรกทั่วทุกพื้นที่ในโลกเนี่ยมันก็ไปทำลายใช่ไหมฮะ มันก็ไปทำลายจริงๆนะฮะท่าน มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่คือความจริง แล้วในผืนแผ่นดินเราอ่ะในผืนแผ่นดินไทยชาติไทยก็เหมือนกันเห็นไหมฮะ ไหม้ทุกปีเหมือนกันอย่างเงี้ย ผมถามว่า แล้วไอ้คนที่เขาเขาเผาอ่ะไอ้คนที่ถืออำนาจแห่งอธรรมอำนาจแห่งมารเนี่ย หรืออำนาจแห่งความเลวร้ายอำนาจแห่งความชั่วร้ายทั้งหลายท่านเผาทำไม สิ่งที่ท่านเผาสิ่งที่ท่าน คิดสิ่งที่ท่านทำน่ะมันเป็นการทำลายคนอื่นไม่พอทำลายประเทศอื่นไม่พอทำลายประชากรอื่นไม่พอเป็นการทำลายธรรมชาติไม่พอท่านกำลังทำลายตัวท่านเองด้วย ท่านกำลังทำลายชีวิตของพวกท่านด้วย ผลสุดท้ายทั่วทั้งโลกนี่แหละมันอยู่กันไม่ได้ แล้วท่านท่านคิดหรือว่าพวกเขาจะไม่รู้ไอ้คนที่ประเทศที่มันถูกทำร้ายทำลายหรือประเทศที่มันถูกเผาเขาก็รู้เขาก็มีการโครงการข่าวเขาก็รู้ใช่ไหมเดี๋ยวพอเขารู้แล้วเป็นยังไง รู้ถ้าเกิดเขาแก้คืนเขาอะไรกันอะไรมันจะเกิดขึ้นฮะ สงครามเกิดขึ้น นี่ผมพูดจริงๆมันหนีมันหนีไม่พ้นอย่างแน่นอนสงครามมันต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เนี่ย ก็ไม่ว่าจะเรื่องอะไรเลยอ้าวไฟไหม้ใช่ไหมพอพูดพูดถึงไฟไหม้เนี่ยบรรยากาศโลกมันเสียไอ้ที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ไปว่าท่านให้มันขุ่นข้องหมองใจขุ่นเคืองใจเพราะไอ้ท่านที่ผมพูดก็ไม่รู้ว่าเป็นใครในโลกนี้ผมก็ไม่รู้แหละแต่ผมก็คิดว่ามันเป็นฝีมือจากคนเผาอะแล้วมันเผาทำไม เผาแล้วมันก็ทำให้ชั้นบรรยากาศโลกมันเสียก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันเยอะ แล้วบรรยากาศโลกคือต้นไม้ก๊าซออกซิเจนที่มันแผ่ออกไปปกคลุมอะ โลกใบนี้เพื่อเป็นปอดเป็นเกราะป้องกันให้แก่ชาวโลกมันค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปใช่ไหมฮะพอหมดไปหมดไปหมดไปโลกมันก็เสียธรรมชาติมันก็ผิดสมดุลนะใช่ไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เพี้ยนไปหมดเลย แล้วทีนี้เป็นยังไงฮะฝนก็มันไม่ตกต้องตามฤดูกาลไงใช่ไหมฮะเพราะมันไม่มีความชื้นมันไม่มีต้นมงต้นไม้ที่สมบูรณ์สมบูรณ์มันไม่มีแหล่งแม่น้ำลำธารที่มันสมบูรณ์สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ ทีนี้ไอ้ ฝนมันไม่ตกต้องตามฤดูกาลฝนมันก็ มาจากไหนละมาจากทะเลนี่ ทะเลมันก็มีลมพัดอยู่แล้วเวิ้งว้างใช่ไหมฮะ ทีนี้ฝนที่มันเยอะช่วงนี้เพราะอะไร เพราะน้ำแข็งในกรีนแลนด์น่ะ มันละลาย มันละลายถึงโอ้โหท่านเอ้ยวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่ากี่สิบตัน มันเยอะมากนะ วันหนึ่งเนี่ยไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ากี่สิบกี่ร้อยตันนะต่อวันเนี่ยมันละลายอ่ะมันละลายเร็วขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่าหนึ่งนาทีต่อหนึ่งตันหรือเปล่าเนี่ยไม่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 แต่ว่ามันละลายเยอะมากเลยวันวันหนึ่งอะว่าเป็นพันพันตันอ่ะท่านคิดดูแล้วทีนี้พอมันมันทำไมมันเป็นอย่างนั้น น้ำแข็งเนี่ยมันมีความเย็น พอความเย็นมันโดนความร้อนละลายความร้อนละลายออกมาปุ๊บไอไอเย็นเนี่ยมันก็มันก็ไม่ไปไหนมันก็ขึ้นข้างบน พอมันขึ้นข้างบนมันจับกับอากาศข้างบนปุ๊บอ่ะมันก็กลายเป็นเมฆ พอกลายเป็นเมฆมากเข้ามากเข้ามากเข้ามันก็กลายเป็นพายุเพราะว่าในมหาสมุทรในทะเลในทะเลทุกอย่างเนี่ยมันก็มีลมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไอ้ลมนั้นมันก็ก่อตรงก่อตัวมันก็พาฝนก็มาหอบมาพัดพาโลกชาวโลกสีทีเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ถามว่ามันเกิดจากใคร ท่านเคยเห็นเหรอเคยเห็นอากาศที่มันร้อนขนาดนี้เหรอ ไม่มีหรอกประเทศไทยของเรามันก็แทบอยู่ไม่ได้แล้วอากาศเนี่ยใช่ไหมฮะอันนี้พูดตามความจริงนะท่านนะ ท่านทั้งหลายนะพูดแต่ความจริงแต่ว่าพูดแบบอาจจะ น้ำเสียงอาจจะจริงจังไปหน่อยแต่ว่ามันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นจริงๆและด้วยเหตุผลทั้งหลายเหล่านี้นี่แหละสิ่งที่มนุษย์ พวกหนึ่งที่ถืออำนาจแห่งมารแห่งอธรรมน่ะ ทำอยู่เนี่ยมันจะมาทำลายล้างชาวโลกเอง นี่เป็นสัจธรรมความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นจริงอย่างแน่นอนในยุคนี้ นะท่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามอันนี้ขอยืนยันให้ด้วยความรักด้วยความปรารถนาดีนะ ใครก็ตามถ้าท่านรักตัวเองท่านสงสารตัวเองท่านสงสารครอบครัวท่านท่านสงสารลูกหลานท่านท่านสงสารชาวโลกสงสารเพื่อนร่วมโลกไอ้เพราะไอ้เพื่อนร่วมโลกเนี่ยท่านไม่ต้องไปพูดถึงไม่ต้องไปกลั่นแกล้งเขาไม่ต้องไปเผาเขาไม่ต้องไปอะไรเขาไม่ต้องไปทำลายเขาไม่ต้องไปกลั่นแกล้งเขา แค่เขาทำมาหากินเลี้ยงชีพเนี่ยหากับข้าวกับปลากินทุกวี่วันเขาก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว นี่คือความจริง แล้วจะไปเบียดเบียนกันทำไมจะไปกลั่นแกล้งกันทำไม จะอยากเป็นใหญ่เป็นโตกันทำไม ไอ้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติที่มีในประเทศของเขาเหล่านั้นน่ะไอ้พวกท่านทั้งหลายที่ไม่ใช่เป็นเจ้าของอยากจะได้ทำไม ถ้าทุกคนในโลกมีแต่ความอยากได้ถ้าทุกคนในโลกมีแต่ความโลภโมโทสันแบบนี้ท่านคิดเหรอ ท่านคิดเหรอว่าโลกมันจะสงบสุข พอมันไม่สงบสุขพอเขาสืบสาวราวเรื่องว่าเออไอ้ต้นตอของปัญหามันคือไอ้พวกนี้ท่านคิดว่าอะไรมันเกิดขึ้น ความพังพินาศนะสิฮะสงครามมันจะเกิดขึ้น แล้วยืนยันเลยนี่กระผมพูดเอาดักคอเอาไว้ล่วงหน้าว่าที่สงครามโลกมันจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้เพราะสาเหตุต่างๆเหล่านี้ มันเกิดจากน้ำมือมนุษย์ ที่มนุษย์ส่วนหนึ่งพวกหนึ่งจำพวกหนึ่งเรียกว่าเหล่ามารกันแล้วกันเป็นผู้กระทำก็ไม่รู้ว่าเหล่าไหนผมก็ไม่รู้อะแต่ผมผมพูดตามที่พระพุทธเจ้าท่านท่านสอนใช่ไหมฮะ อำนาจแห่งธรรมคืออำนาจแห่งความดีงามอำนาจแห่งมารเนี่ยอำนาจแห่งอธรรมคืออำนาจแห่งความชั่วร้ายเลวร้ายที่ทำลายไง ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวก็มาว่ากันต่อนะฮะในในในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะบารมีพรหมเทพเทวดานางฟ้าเทพเจ้าทั่วทั้งสากลและพิภพและโปรดอภิบาลรักษาคุ้มครองท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง พี่น้องเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏฏะสงสารทั้งหลายที่รักในความดีความงามทั้งหลาย ให้มีความปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้มีความปลอดภัยจากโรคระบาดให้มีความปลอดภัยจากมหันตภัยล้างโลก ให้มีความปลอดภัยจากระบบกรรมล้างโลก ขอให้ได้มีคุณงามความดีที่มั่นคงในคุณพระรัตนตรัยมั่นคงในพระพุทธศาสนาเห็นทุกข์เห็นโทษของการเวียนว่ายตายเกิดเห็นคุณของพระนิพพานบำเพ็ญบารมีเพื่อพระนิพพานสืบต่อไปทุกรูปทุกผู้ทุกนามเทอญ